นี่แก เป็นใครมายุ่งอะไรกับลูกสาวฉัน
นี่แฟนหนูเองค่ะ
ฉันอุตส่าห์เลี้ยงดูแกมาด้วยหยาดเหงื่อและแรงกาย แต่ดันมีผู้ชายหน้าไหนก็ไม่รู้ มาเอาแกไปแบบง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ อย่าไปยุ่งกับมันอีก
โอ้ยไอ้แกมึงทำอะไรอ่ะ
นี่แก เป็นใครมายุ่งอะไรกับลูกสาวฉัน
พ่อ นี่แฟนหนูเองค่ะ หนูก็รอให้พ่อลงมาอยู่ จะได้แนะนำให้พ่อรู้จัก
พ่อครับสวัสดีครับพ่อ
แนะนำให้ฉันรู้จักงั้นเหรอ มารู้จักกับหมัดของฉันหรือไหม
พ่อหยุดพ่ออย่าพ่อหยุดสิพ่อ ถ้าแม่เขายังอยู่อ่ะเขาคงไม่ทำแบบนี้หรอก
ก็ถ้าแม่แกยังอยู่นะ ฉันอุตส่าห์เลี้ยงดูแกมาด้วยหยาดเหงื่อและแรงกาย แต่ดันมีผู้ชายหน้าไหนก็ไม่รู้ มาเอาแกไปแบบง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ อย่าไปยุ่งกับมันอีก ไม่งั้น แกจะได้รู้ ว่าจะโดนอะไร
ที่รัก ไม่ต้องคิดมากนะคะ พ่อฉันอ่ะก็แค่ห่วงลูกเหมือนที่พ่อทุกคนห่วงลูกนั่นแหละ แต่ฉันรักคุณนะคะ พ่อ
แดนนี่ลูกรัก พ่อเตือนแล้วใช่ไหม ห้ามยุ่งกับผู้ชายคนนั้นอีก แต่ลูกดื้อ ดันไม่ฟังพ่อสินะ พ่อต้องให้ลูกรู้ว่า พ่อ
นี่พ่อจะทำอะไรอ่ะ
รักลูกแค่ไหน
พ่อ
อาบน้ำเสร็จ ไปกินข้าวกับพ่อนะลูก เอ๊ะลูกคนนี้ทำไมไม่ลงมากินข้าว ดาวนี่รู้ล่ะ ทำไมไม่ลงไปกินข้าวกับพ่อล่ะ นี่มึงไม่ฟังกูอีกแล้วใช่ไหม กูต้องทำจนกว่ามึงจะเชื่อฟังสินะ
ปล่อยนะ ไป
ไอ้แกมึงทำอะไรอ่ะ นั่นมันลูกมึงนะเว้ย หมามันยังรักลูก จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะ พอแล้วไป
ปล่อย ปล่อยกู
พ่อทำแบบนี้กับหนูได้ไงอ่ะหนูเป็นลูกแท้ของพ่อนะ พ่อเป็นคนที่หนูไว้ใจมาตลอดอ่ะ
กูเลี้ยงมึงมาตั้ง20 ปี จะปล่อยให้หมาตัวไหนฆ่าไปได้ง่ายๆกันเหรอ ปล่อยกู
เอาตัวมันไป ไป ไป ดาวนี่ คุณเป็นไรไหมอะ ไม่เป็นไรนะคุณ คุณปลอดภัยแล้ว ผมมาช่วยแล้ว
คุณรู้ได้ยังไงคะ
ครับที่รัก เขาเข้าใจนะ ดาวนี่ เสียงอะไรอะ
พ่อ พ่ออย่านะพ่อ พ่อหยุดนะ
ดาวนี่ คุณตำรวจ คุณตำรวจครับคือ
คุณคงเสียใจมากเลยใช่ไหมอะ ฉันขอโทษนะ ที่ต้องให้คุณมาได้ยินเรื่องแบบนี้กับพ่อตัวเองอะ
ไม่เลยคุณ ผมสิควรขอโทษคุณต่างหากอะ ผมรีบที่สุดแล้วคุณ แต่ผมอะกลับช่วยคุณไม่ได้เลย ผมเสียใจอะ ดาวนี่ ผมจะอยู่ดูแลคุณเอง ขอให้คุณอะ อยู่ตรงนี้กับผมนะ ผมรักคุณนะดาวนี่